ดร.จุ๊บ วรสุดา โอ่ ยิ่งเข้ารอบลึกๆ กระแสลุงตู่ที่จังหวัดกาญยิ่งมาแรง ยอมรับอดีตเดินฝ่ายตรงข้าม แต่เมื่อมาสวมเสื้อ รวมไทยสร้างชาติ กระแสเปลี่ยน วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.วรสุดา สุขารมณ์ หรือ ดร.จุ๊บ ผู้สมัครสสกาญจนบุรี พรรครวมไทยสร้างชาติ เขตหนึ่ง เบอร์ห้า ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนครั้งแรกขณะลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนชาวตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีว่า การหาเสียงของจุ๊บใช้วิธีการเดินทางลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนชาวเขตหนึ่ง อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอบ่อพลอย เฉพาะตำบลหนองกุ่มไปเรื่อยๆ เนื่องจากจุ๊บใช้วิธีนี้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นจึงถือว่าจุ๊บไม่ได้มีความเครียดในการที่จะลงพื้นที่ใดๆเลย และจุ๊บมีความรู้สึกว่าจุ๊บจะทำงานทางด้านการเมืองให้มีความสร้างสรรค์ และเราจะต้องเข้าถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด วันนี้โจทย์คือประชาชนที่จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกเรา ถ้าเราเป็นคนของประชาชนให้ได้มากที่สุดเท่าไหร่ เราก็จะได้รับคะแนนเสียงเท่านั้น ดังนั้นอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนเขตหนึ่งทุกท่าน ที่ได้รับฟังรับชมหรือได้อ่านข่าวที่เกี่ยวข้องกับตัวของจุ๊บ ซึ่งจุ๊บก็อยากจะให้ติดตามเชียร์ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนในเรื่องของการที่จุ๊บลงพื้นที่มาโดยตลอด ซึ่งที่ผ่านมาตัวของจุ๊บเองไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องประชาชนชาวเขตหนึ่ง ไม่ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเขตไปไหนก็ตามจุ๊บทำอย่างนี้มาสม่ำเสมอ มาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว จุ๊บจึงอยากจะให้พี่น้องประชาชนมองเห็นคุณค่าทางจิตใจและจุดยืนของจุ๊บที่จุ๊บเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีอย่างจริงจัง ถามว่าขณะนี้กระแสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นอย่างไรนั้นจุ๊บถือว่าพอเข้ามาในรอบลึกๆได้มีกระแสตอบรับจากประชาชนชาวกาญจนบุรีขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ซึ่งจุ๊บบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนจุ๊บอาจจะเดินหาเสียงอยู่คนละฝั่งกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ถึงแม้จุ๊บจะเดินมาไกลแต่จุ๊บก็เดินด้วยตนเอง แต่ว่าวันนี้เมื่อจุ๊บมาสวมเสื้อที่มีภาพของนายกรัฐมนตรี หรือภาพของนายกลุงตู่ ก็ทำให้เสียงตอบรับในตัวจุ๊บเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีคนที่เป็นแฟนคลับของลุงตู่อยู่แล้วด้วย แต่แฟนคลับไม่ได้เลือกจุ๊บ แต่เลือกนายกลุงตู่ ซึ่งการที่ได้ไปพบและสอบถามแฟนคลับลุงตู่เขาก็จะบอกว่าเขาขอเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติก่อนที่จะเลือกคนอื่น เขาขอเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติก่อนที่จะเลือกคน แต่ส่วนตัวของจุ๊บแล้วเชื่อว่าสิ่งที่ตัวจุ๊บได้ทำเอาไว้นั้นมีความสำคัญ เมื่อนำกระแสของลุงตู่มารวมเข้ากันเป็นสองอย่างให้เป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันได้ จุ๊บเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี
เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเขตไปไหนก็ตามจุ๊บทำอย่างนี้ของจุ๊บสม่ำเสมอมาเป็นเวลาหลายปีนะคะจุ๊บก็อยากจะฝากให้เห็นคุณค่าทางจิตใจนะคะแล้วก็จุดยืนของจุ๊บที่จุ๊บต้องการเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีอย่างจริงจังค่ะกระแสนายกนะคะจุ๊บถือว่า ออพอเข้ามารอบลึกๆขึ้นนะมีเสียงตอบรับที่ดีนะคะในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะพื้นที่เขตหนึ่งในเมืองจุ๊บต้องบอกได้เลยว่า เมื่อก่อนจุ๊บอาจจะเดินฝั่ง คนละฝั่งกันนะคะ ถึงแม้จุ๊บจะเดินกลางๆจุ๊บจะเดินด้วยตัวจุ๊บเอง แต่ว่าวันนี้พอจุ๊บสวมเสื้อที่มีภาพของนายกนะคะ ภาพของลุงตู่ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้เสียงตอบรับเป็นอีกแบบหนึ่ง มีคน เป็นแฟนคลับลุงอยู่แล้วด้วย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เลือกจุ๊บนะคะ เลือกนายก เวลาที่จุ๊บไปไปเจอไปถามก็คือเขาก็จะบอกว่าเขาเขาเลือกพรรคก่อนนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวจุ๊บจุ๊บก็ว่าคิดว่าส่วนตัวจุ๊บที่จุ๊บทำไว้ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นสองอย่างถ้าเป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันได้จุ๊บก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ